ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะมาทำ challenge เอาชีวิตรอด มายคราฟ ในโหมด hard นะครับทุกคน หลังจากเราเกิดมาในโลกเหลี่ยมๆนี่ สิ่งแรกที่เราจำเป็นก็คือการตัดต้นไม้ เพื่อนำมาสร้างสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้ในต้นเกมของเรา ไม้ ไม้ แล้วก็ไม้ เนื้อ เนื้อ หิน
เราสามารถสร้างบ้านตรงนี้ได้ด้วยนี่หว่า
ในที่สุดก็ทำบ้านเสร็จสักที เนื้อ เนื้อ ไม้
มาแม่ มึงมาแม่ รีบเข้าบ้านเลยด่วนๆ ไม่ไหวแล้ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน ไม่ไหว ข้างนอกไม่ได้เลย ไม้มันเผาเป็นถ่านได้นี่หว่า ยกพื้นสูงขึ้นไปอีกได้ไหม ร้อย ถ่านสี่ก้อนก็โอเคแล้ว ปึ๊บ เอามาสาม นี่ไง ปักไว้เลย นี่แค่นี้ก็สว่างแล้ว ขนแกะ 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 โอเค น่าจะได้เตียงขาว เฒ่าว่าซั่น โอ้ เยี่ยม ขุดต่อไม่รอแล้วนะ เป๊ะ ปักเลยตรงนี้ แล้วตรงนี้เราก็จะไปเอาน้ำมาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่ท็อตไป ไม่น่า อัน นี้ใส่ตรงนี้ไว้เลย แล้วก็เดินมาใกล้ๆ ปิดประตูนี่ ปิดอัดเลย สมน้ำหน้าไง สมน้ำหน้าไง เอื้อ ไม่รอด พอดีผ่านตรงนี้แล้ว เก็บดอกไปด้วย นี่จะได้ละ โอเค ไอ้เราก็เป็นเด็กขี้แค้น <coughs> แค้น เด็กขี้แค้น เด็กขี้แค้นไง เอ้า ดีจะปาไปแล้วเหรอเนี่ย ปัญหาคือที่มันน้อยเกินอะดิ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอเค ตอนนี้ก็เอาเก็บแกะอีกสองอันมา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อันนี้มา ต้องได้แล้วแหละ อย่างนี้ต้องได้แล้ว ปึ๊บ นี่อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว เอาตรงนี้เลย โอเค เจอสปาวแล้วเรียบร้อย ออกไปเดินชิวๆ อุ๊ย เบสบอลแบท วัด ทีสติ๊ก เอาอันนี้ดีกว่า อะไรเอ่ย อุ้ย ไม้